มันไม่เงาจริงๆ มันมีความนุ่มชุ่มชื่นมากๆ
ปลาอยากจะมาแชร์โฟมล้างหน้าดีๆ บอกต่อให้ฟังคือ
Skin Soothing Milky Wash ของ AquaPlus
ปลาเป็นคนที่หน้ามีสิวอักเสบสิวอุดตันบ้างเล็กน้อยหน้ามันค่อนข้างง่ายมากพอปลาได้ลองใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้บอกเลยว่าเลิศมาก ก็เลยอยากให้ทุกคนนั้นได้ลองใช้เหมือนกัน เดี๋ยวปลาขอตัวไปคลีนหน้าแป๊บ
คลีนหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อน ตามด้วยโฟมนมล้างหน้านวดให้ทั่วใบหน้าใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น เขามีคุณสมบัติที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรก น้ำมันส่วนเกิน และคราบเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด แถมยังมีนวัตกรรมที่ช่วยลดสิว และลดพวกแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอีกด้วย เนี่ยหลังล้างหน้าเสร็จปาอยากให้ทุกคนเห็นชัดๆเลยนะว่าผิวหน้าแบบมันไม่เงาจริงๆอ่ะมันมีความนุ่มชุ่มชื่นมากๆ เนี่ยเช็ดให้ดู ใกล้ๆ บอกแล้วว่าดีจริง หน้าใสกิ๊ก
โฟมล้างหน้าที่ดีจะไม่ทำให้ผิวตึง ผิวเอีย ตอบโจทย์มากๆ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน บอกเลยว่าใช้ตัวเนี้ยวนไปจ้า